ขอเชิญท่าน songkarn ครับ7 นาที ท่านได้สะพานไปแล้วเนี่ย
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม songkarn chitsuthipakorn สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดนครสวรรค์พรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมจะอภิปรายพรบงบประมาณปี 2557 นะครับซึ่งเมื่อผมได้พิจารณาแล้ว ผมไม่อาจที่จะรับหลักการได้นะครับ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ เนื่องจากมีท่านผู้อภิปรายหลายท่านได้พูดในหลายประเด็นแล้วผมจะขอพูดประเด็นในยุทธศาสตร์ ที่ 4 นะครับ ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาคุณธรรม จริยธรรมคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียม กันในสังคมนะครับท่านประธานครับในเล่มสรุปนะครับหน้าที่ 15 นะครับ ท่านเขียนไว้นะครับว่าด้านการศึกษา ท่านจะส่งเสริมการขยายโอกาส การเข้าถึงอย่างทั่วถึงเป็นธรรมนะครับแต่ท่านประธานสังเกตไหมครับว่า ในงบประมาณปีนี้นะครับ แม้ว่ากระทรวงศึกษาจะได้รับงบประมาณเพิ่มเติมแต่เห็นได้ชัดนะครับว่าการนำเงิน ไปบริหารงานในครั้งนี้และการจัดงบประมาณในครั้งนี้เป็นการจัดงบประมาณที่ผิดพลาดครับ ท่านประธานสังเกตจะเห็นนะครับว่า งบประมาณที่ใช้ในการลงทุนในครั้งนี้ประมาณ 17% นั้น ไม่ได้ลงทุนในอนาคตที่ดีของประเทศนะครับ ส่วนใหญ่นั้นจะใช้ในงบของประชานิยมแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ท่านประธานครับประเทศนี้ไม่ได้อยู่ได้ปีหรือ2ปีนะครับแต่ต้องอยู่ไปอีกตลอดนานนับ ชั่วที่พวกเราจะจำกันได้นะครับ ผมเห็นข้อสังเกตอยู่3ข้อนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับข้อแรกนะครับคือที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านประธานสังเกตนะครับว่าประเทศไทยเราปีนี้นะครับ ได้รับการยกย่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก จากนิตยสารต่างประเทศแต่งบที่กระทรวงนั้นถูกตัดไปค่อนข้างเยอะนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอยู่ที่กรรมาธิการวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เห็นได้ชัดครับว่า งบประมาณในด้านการวิจัยและพัฒนานั้นก็ถูกตัดไปครับ ท่านประธานครับถ้าเราไม่สนใจใน อนาคตไม่ลงทุนเพื่ออนาคตแล้วประเทศนี้จะไปยังไงครับเพราะนี่อยู่กองอยู่ข้างหน้าอยู่ไม่ต่ำกว่า 5-6 ล้านล้านบาทอยู่แล้ว เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องการศึกษาครับ ผมว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของกระทรวงศึกษา ที่มีกรอบความคิดที่ผิดครับ ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าจะยุบโรงเรียนครับ คำว่ายุบโรงเรียนเนี่ย มันสะท้อนลึกนะครับ ท่านประธานลองคิดดูแล้วครับว่า พี่น้องเรานะครับที่อยู่ตามชนบทอยู่ตามบ้านนอกนั้นเขาไม่ได้มีโอกาสเท่าเราครับ ถ้าท่านคิดว่าเขาเนี่ยเป็นลูกเหมือนกับลูกพวกท่านนะครับ ท่านจะไม่พูดคำนี้ออกมาครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับผมเคยไปกับกรรมาธิการที่ต่างประเทศ ไปที่ประเทศอังกฤษครับปรากฏว่าลูกนักการเมืองเกือบทุกคนนะครับ มีลูกเรียนอยู่ที่อังกฤษครับ แต่ในขณะที่ลูกชาวบ้าน เขาไม่มีโอกาสมาอยู่ในเมืองเพราะอะไรครับ ก็เพราะเขายากจนนะครับ ครอบครัวเขาเป็นเกษตรกร เขาทำนา เขามีความผิดอะไรครับที่ท่านจะไปยุบโรงเรียนของเขาครับ เด็กๆที่เขาเกิดมาในที่นั้นนะครับ ถ้าเขาเลือกได้ เขาคงไม่เกิดในที่กันดารอย่างนั้นหรอกครับ เขาต้องมาเกิดในเมืองครับ และเด็กๆเหล่านั้นนะครับถ้าเลือกได้นะครับเขาก็คงมาเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากันทุกคนแหละครับ แต่เขาเลือกไม่ได้ครับท่าน แต่ท่านกลับไปบอกว่า ท่านทำโทษเขา ที่เขาลำบากที่เขายากจนโดยการท่านบอกท่านจะยุบโรงเรียนครับ ผมอ่านข่าวทีแรกผมก็ไม่เชื่อครับ ผมไม่คิดว่าความคิดนี้จะออกมา แต่เมื่อมาดูใน งบประมาณปีนี้ที่จะเข้า อย่างที่ท่านสสฝ่ายค้านได้พูดไปแล้วครับ ปรากฏว่ารัฐบาลทำจริงครับจัดงบซื้อรถตู้ไว้ล่วงหน้าแล้วครับ ฉะนั้นความหมายของการซื้อรถตู้เท่ากับยุบโรงเรียนครับ ในสมัยที่ท่าน รัฐบาลที่แล้วนะครับท่านชินวรบุญเกียรติหรือรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์นะครับ ท่านมีแนวคิดที่ดีกว่านี้ครับ ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนะครับ ได้ไตร่ตรองให้ดีครับ การที่ท่านมีเงินมากท่านคิดถึงเรื่อง การบริหารในแง่ขององค์กรหรือบริษัทเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้กับภาครัฐครับ เพราะอะไรครับ ท่านกำลังมองว่าคนยากคนจนเด็กนักเรียนที่ไปเรียนทำให้ท่านต้องเสียเงินครับ ท่านมองว่าเป็นหนี้สินของประเทศ ถ้าท่านมองคนเหล่านี้เป็นหนี้สินของประเทศท่านก็พยายามจะลดต้นทุนของเขาโดยการยุบโรงเรียน แต่ถ้าท่านมองว่าคนเหล่านี้เป็นสินทรัพย์ เป็นอนาคตของประเทศจะทำให้ประเทศยั่งยืนพัฒนาต่อไป ผมเห็นหลายท่านพูดครับว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนพูดแล้วพูดอีกครับ ถ้าเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว เด็กลูกหลานของเราที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตไม่ได้รับการศึกษาที่ดีแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับ การที่จะยุบโรงเรียนนั้นผมไม่เห็นด้วยครับและผมเห็นด้วยกับหลักการของรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ครับ ต้องคุยกันครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับในที่จังหวัดนครสวรรค์ของผมนะครับสมัยที่แล้วครับมีโรงเรียน3โรงเรียนได้มาคุยกันครับ แล้วตกลงว่าจะเลือกโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งนั้นให้เป็นโรงเรียนดีแล้วรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็ทำให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลครับ โดยการเอางบประมาณไปให้ไปสร้าง สระน้ำไปสร้างอาคารเรียนใหม่บ้างเอาระบบคอมพิวเตอร์ไปใส่ให้เอาห้องสมุดทันสมัยไปให้3โรงเรียนนั้นเขาก็ตกลงปรงใจกันที่จะรวมกันแล้วก็ส่งเด็กนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนี้ทุกคนก็มีความสุขครับ มีโรงเรียนใกล้ตัวอยู่ในตำบลก็ไม่ต้องย้ายบ้านย้ายสำมะโนครัวไปแย่งกันไปเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดครับ ถ้าเกิดท่านไม่ได้อย่างนี้ครับ ถ้าโอกาสคือโรงเรียนไม่ดีจริงๆหรือต้องยุบจริงๆผมก็ยังแนะได้ว่าทำเป็นโรงเรียนชุมชนก็ได้ครับ ผมเคยคุยกับกศนครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานเดียวกันของท่านเนี่ยกศนก็บอกครับว่า ถ้าเขาไม่เอามาให้ผมผมจะทำให้ หรือถ้าไม่ได้กศนคุยกับพี่น้องคุยกับยกอบตครับยกให้เป็นประโยชน์สาธารณะให้เด็กๆให้ผู้ใหญ่มาเรียนก็ได้ครับ ในเมื่อเด็กไม่มีก็สอนผู้ใหญ่ก็ได้ครับเพราะการศึกษาเป็นการเรียนตลอดชีวิตอยู่แล้วครับ ท่านประธานครับ ผมยังมีเรื่องเยอะนะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัด ผม ขอสรุปนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นว่าการบริหารงานของกระทรวงศึกษาที่วางแผนในเรื่องนี้นะครับผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับ ผมว่าผิดพลาดร้ายแรงมากกว่าเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับเพราะว่าอันนี้จะส่งผลยาวถึงอนาคตของพวกเราครับในอนาคตเพราะเราคงไม่อยู่กันแค่นี้แหละครับอยู่กัน 10-20 ปีก็ไปกันหมดแล้วครับแต่เด็กพวกนี้ต้องอยู่ดูประเทศนี้ต่อไปครับ และผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมการศึกษาไทยมันถึงตกต่ำขนาดนี้ครับ ผลการทดสอบ O-NET A-NET อะไรก็บอกว่าคนไทยตกคณิตศาสตร์ครับ เพราะแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ครับใส่ตัวเลขยังใส่ผิดนะครับ 1,300 ล้านใส่ไป 2,300 ล้านครับ ท่านประธานครับตัวเลขที่ผิดนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าไปทำอาคารเรียนนะครับ ทำได้700หลังนะครับ ถ้าไปทำห้องสมุดคอมพิวเตอร์ทำได้ 2,300 โรงเรียนครับ ถ้าไปจ้างครูพิเศษนะครับจ้างได้ 17,000 คนต่อปีครับ ขอบคุณครับ